สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงศศิประภาใจทน เอิญค่ะ วันนี้เป็นวันที่พวกเราชาวทองกวาว ดีใจและตื่นเต้นกันเป็นอย่างมากที่ได้ผ่านเข้ารอบ เข้ามาสู่การประเมินออนไลน์ในวันนี้ วันนี้หนูจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเสน่ห์ทองกวาว ที่มีความเชื่อร่วมกันที่ว่าการช่วยเหลือตนเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามหลักสหกรณ์นั้น จะนำไปสู่การกินดี อยู่ดี มีความเป็นธรรมและสันติสุขในสังคมค่ะ ผ่านกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง มีคุณครูเป็นโค้ชและสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างมีความสุขค่ะ พวกเราเป็นสมาชิกสหกรณ์โดยสมัครใจและเปิดกว้าง เราควบคุมโดยสมาชิกตามหลักประชาธิปไตย ต้องร่วมแรง ร่วมกาย ร่วมใจ และสติปัญญาในการดำเนินการ และควบคุมดูแลการดำเนินงานของสหกรณ์ตามวิถีทางประชาธิปไตย ให้บรรลุวัตถุประสงค์ อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เราต้องเป็นทั้งเจ้าของและลูกค้าในคนเดียวกัน มีการจัดสรรกำไรสุทธิเพื่อความเป็นธรรมแก่สมาชิกทุกคน ส่วนหนึ่งต้องการเป็นทุนสำรอง และเอื้อต่อสาธารณประโยชน์ค่ะ วันนี้หนูจะพาไปชมการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนโรงเรียนวัดท่าต้นกวาวกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงแสงตาลุงหนุ่ม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง วันนี้ดิฉันจะมาพามาเชิญชม ห้องสหกรณ์ออมทรัพย์โรงเรียนวัดท่าต้นกวาว ก่อนอื่นเรามาดูการเปิดทำการก่อนเลยนะคะ ซึ่งการเวลาเปิดทำการของเรานะคะ จะแบ่งเป็นสองช่วง ช่วงแรก แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงที่สอง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ไปชมด้านในกันได้เลยค่ะ สหกรณ์ออมทรัพย์โรงเรียนวัดท่าต้นกวาวของเรา จะมีโครงสร้างการบริหารสหกรณ์ออมทรัพย์อย่างชัดเจนนะคะ โดยการปฏิบัติงานจะมีเจ้าหน้าที่ฝาก เจ้าหน้าที่ถอน เจ้าหน้าที่บัญชีค่ะ
หมายเลขหนึ่งค่ะ
ซึ่งสหกรณ์ออมทรัพย์ของเราจะปันผลในปีละหนึ่งครั้ง ช่วงเดือนมีนาคมก่อนปิดภาคเรียน โดยแบ่งออกเป็น ห้า ส่วน หนึ่ง ค่าดำเนินการ เช่น วัสดุอุปกรณ์ สอง เจ้าหน้าที่ชั้นเรียน สาม เจ้าหน้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์ สี่ โรงเรียน เช่น นำไปซ่อมแซมส่วนต่างๆของโรงเรียนนั่นเองนะคะ และ ห้า สาธารณประโยชน์ เช่น ทำบุญเลี้ยงโรงทานนั่นเองค่ะ
ไปเราไปชมกิจกรรมส่งเสริมการผลิตกันค่ะ สุดยอดอีกแล้วค่ะ วันนี้หนูขอนำเสนอเพียงสองผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ ซึ่งจริงๆเรามีมากกว่านี้ค่ะหนูอยากให้ท่านมาชมด้วยตาของท่านเองดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัตนพรอ่องที่ค่ะ พวกหนูเป็นตัวแทนของเพื่อนเพื่อนชั้นอนุบาล มานำเสนอผลิตภัณฑ์ของห้องเรียนเราค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรามีชื่อว่าพฤกษาหลากสี หรือขนมดอกจอกหลากสีค่ะ เกิดขึ้นจากการร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน คุณครูและพวกหนู พวกหนู จึงขอเชิญทุกทุกท่านมา ชิมขนมพวกหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผมชื่อเด็กชายจันทนงกิ่งนะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ผลิตภัณฑ์ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรามีชื่อว่าข้าวเกรียบรวมผัก ข้าวเกรียบของเราไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะครับ เพราะพวกเราทำจากผักพื้นบ้านที่นิยมปลูกในชุมชน และเป็นผักที่หาได้ง่าย ในฤดูฝนยังมีราคาที่ถูกด้วยนะครับ ที่สำคัญยังมีประโยชน์ทางโภชนาการ นั่นก็คือผักกาดตำลึง ด้วยที่ว่าน้องๆไม่ชอบรับทานผักกันโดยเฉพาะผักพื้นบ้าน จึงเป็นการที่มาของการแปรรูปผักพื้นบ้านเป็นข้าวเกรียบแสนอร่อยนี้นะครับ โดยที่พวกผมจะหาซื้อผักในชุมชน จากคุณตาคุณยายที่ปลูกไว้ทานกันนะครับ มาทำเป็นข้าวเกรียบนี้ ทางนี้พวกผมจะจัดจำหน่ายให้น้องๆ ผู้ปกครองชุมชน และยังขายออนไลน์เพื่อเป็นของที่ระลึกและของฝากกันด้วยนะครับ
ต่อไปเราไปชมกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้ากันค่ะ สหกรณ์ร้านค้าของเรานี้ถูกใจทั้งวัยรุ่น น้องๆ ผู้ปกครอง และคนในชุมชนอีกด้วยค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ สหกรณ์ร้านค้าของเราเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีและเปิดอีกช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ต่อไปเรามาเยี่ยมชมด้านในสหกรณ์ร้านค้าของเรากันเลยค่ะ
สหกรณ์ของเรามีระบบการทำงานโครงสร้างงานที่ชัดเจน ยังมีทะเบียนสมาชิก บัญชีปันผลเฉลี่ยคืน แบบบันทึกการประชุม และกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติด้วยครับ
มีการจัดจำหน่ายสินค้าที่หลากหลาย อาทิเช่น อุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบนักเรียน และนอกจากนี้เรายังรับฝากขายสินค้า ผลิตภัณฑ์ของห้องเรียนและชุมชนอีกด้วยครับ
สำหรับเจ้าหน้าที่สหกรณ์จะมีการจดบัญชีรายรับรายจ่ายที่ชัดเจน อาทิเช่น บัญชีขายของประจำวัน บัญชีขายกระเป๋านักเรียน บัญชีรับฝากสินค้า และบัญชีซื้อสินค้าครับ
นอกจากนี้เรายังมีร้านกาแฟสดด้วยนะคะ มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะ
ร้านเรานั้นมีหลากหลาย เช่น เมนูกาแฟ ชา และโซดาค่ะ ร้านเรามีกาแฟ ชา และเมนูโซดาค่ะ
และสิ่งที่พวกเราภูมิใจ พ่อแม่ของเราภูมิใจ คือกิจกรรมส่งเสริมสวัสดิการ คือจะมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดี มีจิตอาสา ถึงเราจะเรียนไม่เก่ง แต่เราเป็นคนดี เราก็สามารถที่จะรับทุนนี้ค่ะ นอกจากนั้นเรายังไปช่วยงานบุญของวัดต่างๆในชุมชน โดยนักเรียนจะนำสินค้าของสหกรณ์ จะเป็นการทำบุญด้วยจิตใจ อาทิเช่น เราจะนำน้ำสมุนไพร ข้าวเกรียบ ขนมต่างๆที่แต่ละชั้นไปทำบุญกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันครูรัตยากรบินมา หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการของโรงเรียน ดิฉันเห็นความสำคัญของการจัดการเรียนรู้สหกรณ์ในโรงเรียน เนื่องด้วยนักเรียนสามารถลงมือปฏิบัติจริง สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ที่สำคัญนักเรียนสนุกกับกิจกรรม มีความสุขทุกครั้งที่ลงมือทำผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคัดเลือกจากทุกคนในชั้นเรียน โรงเรียนวัดท่าต้นกวาวได้จัดการเรียนการสอนผ่านกระบวนการการจัดการเรียนรู้ การสหกรณ์ภายใต้นวัตกรรม สิบบวกหนึ่ง โดยระดับอนุบาลจัดบูรณาการในกิจกรรมส่งเสริมประสบการณ์ ระดับประถมศึกษาจัดบูรณาการในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ระดับมัธยมศึกษาไได้จะบูรณาการใน แปด กลุ่มสาระ และลงมือปฏิบัติในวิชาการงานอาชีพ ชุมนุม ซึ่งเราขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบ ทำงานร่วมกันเป็นทีม มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือ นักเรียนมีความรู้ มีทักษะการสหกรณ์ ขยายผลสู่ผู้ปกครองและชุมชน ด้วยอัตลักษณ์ที่เป็นเรา เสน่ห์ทองกวาว ขอบคุณค่ะ
คุณครูของเรานั้นร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาโรงเรียนวัดท่าต้นกวาวไปพร้อมกันค่ะ และวันนี้หนูจะพาทุกท่านไปพบกับหัวเรือของโรงเรียนวัดท่าต้นกวาว ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการขับเคลื่อนการดำเนินงานทั้งหมดค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
โรงเรียนวัดท่าต้นกวาวมีการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียนทั้งระบบด้วยนวัตกรรม สิบบวกหนึ่ง พร้อมมีเครือข่ายพัฒนาสหกรณ์โรงเรียนทั้งภายในและภายนอกให้การสนับสนุนกิจกรรมการการจัดการเรียนรู้สหกรณ์โรงเรียนอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาให้นักเรียน ให้เป็นไปตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า มีความรู้คู่คุณธรรมสมฉายานามลูกส้มขาวเสน่ห์ทองกวาวแหล่งสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง
โรงเรียนของเราสุดยอดไปเลยค่ะ หนูดีใจที่ได้เรียนโรงเรียนวัดท่าต้นกวาวค่ะ นอกจากหนูจะภูมิใจที่ได้เรียนที่นี่ ยังมีบุคคลสำคัญที่ร่วมภูมิใจและดีใจกับหนูไปด้วย นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ แล้วในวันนี้หนูจะพาท่านไปพบกับคุณแม่สายรุ้งบุญฟู คุณแม่รู้สึกอย่างไรบ้างคะ ที่โรงเรียนของเราได้จัดการสหกรณ์ในโรงเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่ตื่นเต้นมากที่ทราบว่าทางโรงเรียนผ่านการคัดเลือกสู่การประเมินแบบออนไลน์ครั้งนี้ค่ะ คุณแม่ชอบกิจกรรมแบบนี้มากค่ะ เพราะลูกๆได้ลงมือทำเอง มีการปลูกฝังออมทรัพย์ สอนการขายกำไรและขาดทุน ซึ่งแม่เห็นว่ายุคนี้ลูกๆต้องช่วยเหลือตนเองให้ได้ อยู่ในสังคมให้ได้ ถ้าลูกๆทำกิจกรรมต่างๆ มันก็จะทำให้ลูกมีความรู้ติดตัวไปตลอด คือลูกๆสามารถใช้ชีวิตในสังคมนี้ได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ ต่อไปเราไปพบกับท่านคณะกรรมการสถานศึกษากันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางชยนันท์ จะคำนะคะ เป็นตัวแทนของคณะกรรมการสถานศึกษา ดิฉันรู้สึกว่าที่โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมสหกรณ์ขึ้นในโรงเรียน ทำให้นักเรียน มีอาชีพติดตัว เป็นคนดี ซื่อสัตย์ เสียสละและอดทน จะเห็นได้จากการร่วมกิจกรรมของชุมชนต่างๆ หรือแม้กระทั่งเข้าไปเรียนรู้แหล่งเรียนรู้เกษตรกรผสมผสานของชุมชน ช่วยดูแลชุมชน ส่งเสริมการขาย ถือว่านักเรียนทำความดีได้มากๆเลยค่ะ
หนูรักโรงเรียนรักชุมชนของเราค่ะ ต่อไปหนูจะพาไปชมแหล่งเรียนรู้เกษตรผสมผสานกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอธิคมมนเวกประธานศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรผสมผสาน ผู้รับผิดชอบแหล่งเรียนรู้เกษตรผสมผสานตรงนี้ และร่วมให้ความรู้แก่นักเรียนมัธยต้นกวาว ซึ่งนักเรียนที่มาศึกษาเรียนรู้ตรงนี้จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การเพาะ พันธุ์ปลา ด้านการประมง และปลูกพืชผักสมุนไพรเพื่อใช้กับครอบครัว หรือจะต่อยอดไปกับการทำงานต่อไปในอนาคต ผมเชื่อว่าความรู้จะติดตัวนักเรียนไปตลอด นักเรียนสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปประกอบอาชีพนำไปประยุกต์และการทำงานตลอดไปในอนาคต เพราะหากเราขยันมีความรู้จะทำให้นักเรียน ช่วยตัวเหลือตัวเอง ตามหลัก สหกรณ์จะนำไปสู่การกินดีอยู่ดีมีความสุขในสังคมได้ตลอดไปครับ
ท้ายนี้โรงเรียนวัดท่าต้นกวาว อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ รอทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศที่แสนอบอุ่นไปด้วยเสน่ห์ทองกวาวของพวกเรานะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรารอทุกท่านอยู่ที่โรงเรียนวัดท่าต้นกวาวนะคะ
มาเถิดเรามาร่วมใจ ร่วมแรงร่วมใจลงหุ้นสหกรณ์ด้วยกัน ช่วยกันสรรสร้างให้ดีเร็วไว มาร่วมกันใช้บริการสหกรณ์สหกรณ์บริการครบครัน บริการทุกวันให้สมาชิกทุกคน มีหุ้นถือหุ้นเมื่อสิ้นปีดีใจ ปันผลเร็วไวทุกคนชื่นบาน สหกรณ์คือการทำงานร่วมกัน สมาชิกทุกๆท่าน